สวัสดีวันฝนตกแดดไม่ออกนะคะ เจ๊ใหญ่ไทยแคทรับซื้อท่อไอเสียรถยนต์ทั่วไทยค่ะ มีหลาย ๆ ท่านเข้าใจมาว่ารถยุโรปที่มีราคาสูงๆน่ะท่อไอเสียจะต้องมีราคาสูงตามไปด้วย แต่แท้ที่จริงแล้วไม่เกี่ยวกันเลยนะคะ ท่อไอเสียหรือว่า catalytic converter น่ะจะมีราคาสูงหรือราคาต่ำน่ะเริ่มมาจากโรงงานที่เขาผลิตนะคะ เขาได้บรรจุโลหะใส่เข้าไปข้างในตัวนี้ค่ะ โลหะตัวนั้นก็จะมีชื่อว่าสารโรเดียม สารพาราเดียม แล้วก็สารแพลตินัมหรือภาษาบ้านเราก็จะเรียกว่าทองคำขาวนั่นเองนะคะ จะมีมากมีน้อยก็แล้วแต่โรงงานที่เขาผลิตไปดีลกับบริษัทของรถนะคะ ภายใต้กฎหมายว่าจะต้องถูกบรรจุใส่เข้าไปเท่าไหร่ ฉะนั้นแล้วไม่เกี่ยวว่าจะต้องเป็นรถยุโรปนะคะ ถึงจะมีราคาท่อไอเสียสูง เพราะรถญี่ปุ่นบางรุ่นดังเช่นโตโยต้ายาริสฮอนด้าแจ๊สพวกนี้น่ะท่อไอเสียของเขาก็จะมีมูลค่าในราคาที่สูงเหมือนกันนะคะ คลิปนี้เป็นสาระดีๆกับขอบพระคุณค่ะ